อืม อ่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งเนาะมื้อนี้เพิ่นส่งสการ ส่งสการ ในหมู่บ้านมัน มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเฮาสิมาเบิ่งในส่วนนี้เนาะเพิ่นสินำขบวนศพ ออกจากบ้าน ตอนนี้ก็สิ สิใส่ ก็สิมีพระภิกษุสงฆ์แล้วก็เณรเป็นผู้จูง จูงเพื่อ ให้ผู้ที่ล่วงลับได้ส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่า ให้เพิ่นได้ขึ้นสวรรค์เนาะตอนนี้ นี่จ้ะเฮาเฮาก็จะเบิ่งอยู่ไกลๆเนาะเบิ่งไกลบ่ได้เพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิง เฮาสิไปถ่ายอยู่ไกลบ่ได้ เฮาก็เบิ่งในส่วนที่ สิพาเบิ่งเนาะสิพาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังได ตอนนี้เพิ่นก็สิ ย้ายเสือกเขาเอิ้นว่าย้ายเสือกเออ ขบวนนำหน้าก็สิเป็น พระ พระแล้วก็สามเณร หลังจากหลังจากสามเณรแล้วก็จะเป็นแม่ชี อ่าอ่าจ้ะ นี่จ้ะก็สิ
คือบ่เห็นมาจักเทื่อ
อ๋อ ผู้นำขบวนกันยังบ่ทันได้ไอ้นำมาอยู่ โอ้ยังขึ้นอยู่ เออ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้แดดแห้งๆมื้อคืนฝนตก ก็โชคดีแดดตอนนี้ สิเอาลงป่านี่บ่มีฝนเนาะ ส่วนมากผู้ที่บวชจูงนี่ก็สิเป็นลูกเป็นหลานบวชจูง เป็นลูกเป็นหลานบวชจูงทั้งนั้น เพิ่นก็สิเปิด บ่ได้ไลฟ์สด ค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มขบวน
เออเนี่ยน้ำมา
เออ เพิ่นกำลังจัดให้เป็นระเบียบเป็นแถว
ใส่มือใส่มือใส่มือขวา
ในส่วนนี้สิเป็นส่วนที่นำหน้าขบวน
รถเบิดแล้ว
<laughs> เนียนหน่อยผ้าสังฆาก็หลุดเบิดและล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยใส่เด้ <laughs> เพิ่นบ่เคยใส่ <laughs> ผ้าสังฆาก็หลุดเบิดลุย <laughs>
พาผมมาจอดที่ดีไว้ได้หนีก็แล้วจดแล้วเว้ยเฮ้ย
หยัง <laughs> อื นี่จ้ะในในส่วนข้างหน้า ก็สิมีการ มีหวนมีเขาตอกแตกมีไอเดินนำขบวนเพื่อโปรยไปนำทาง เพื่อโปรยให้ขึ้นสวรรค์เห็นทาง ต่อไปก็สิมีบังไม้ไฟบังน้ำเขาเอิ้นว่าบังน้ำ ถือไปควบคู่ทางหน้า อืมเพิ่นก็สิมีบังน้ำแหน่มีหลายอย่างค่ะในส่วนนี้ก็สิเป็นพยาบาล เพิ่นก็สินำขบวนไป อ่าจ้ะในส่วนนี้ก็สิเป็นแม่ชี แม่ชีแม่ขาวเพิ่นนุ่งขาวเพื่อ นี่สิรับศีลแปด อ่าจ้ะ ต้องคอยได้จ้ะเวลาไปนี่ก็ต้องคอยเสือก็ต้องจับให้มัน ให้มันดี โอ้ รอรถออกบ่ทัน มื้อนี้ก็สิเป็นการส่งเพิ่นไปส่งเพิ่นครั้งสุดท้ายเนาะ เขาเรียกว่าส่งสการถ้าภาษาอีสานเขาก็จะเอิ้นว่าการส่งสการในส่วนนี้ มื้อนี้มันแดดแห้งเพิ่นก็เลยกางร่มนำแต่แต่ ในส่วนต่อไปก็สิเป็น ขบวน ในส่วนของโลงศพ มันก็จะมีในในข้างบนก็สิมีส่วนถาดไม้มี ธง คันธงคันทุ่งเขาเอิ้นคันทุ่ง แล้วก็ญาติพี่น้องที่ไปส่งจ้ะ ไปจ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้ะ เอาไปเบิ่งต่อไปในส่วนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ รวมขบวนเพิ่นเพื่อไปส่งเพิ่นอยู่ปราสาทเขาจะเอิ้นว่าศาลาพระ ศาลา ศาลาหยังเกาะลืมล่ะ
ศาลานาบุญ
ศาลานาบุญเออเขาเอิ้นว่าศาลานาบุญเนาะเขาจะเรียกว่าศาลานาบุญ สิ่งที่เตรียมไปก็มีหลายอย่างมีทั้งหมักเผา เพื่อไว้ล้าง ไว้ล้างหน้าศพหรือว่า ให้ญาติพี่น้องมันก็สิมีหลายอย่างสิ่งของที่จำเป็นที่เพิ่นต้องใส่เนาะ ก็จะขนขึ้นรถไป
โปรโมทให้กูนำเลยเนาะ
จ้าในส่วนนี้ก็สิเป็นของบริษัทไทยประกันชีวิตเนาะเพิ่นสิมอบสินไหม ให้ผู้ที่เสียชีวิต ตรงนี้ก็สิเป็นจำนวนสี่แสนบาทจ้ะ สำหรับผู้ใดสนใจก็ เบิ่งผู้นี้ได้เด้อจ้ะเด้อในส่วนนี้ ซื้อหยังเกาะ
ป่าลาตีคงทน
เออราตรีคงทนเด้อจ้ะสิอยู่ทั่วประเทศหรือว่าไสก็ได้เด้อจ้ะเด้อติดต่อเพิ่นได้เด้อจ้ะ ตัวนี้สิเป็นของแม่ราตรีคงทน ในการเฮ็ดประกันชีวิต อ่าจ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ